สวยมากแฟชั่นสนามบิน ซุปตาร์สาวไทยหลังถูกแบรนด์ดังเรียกตัว เรียกได้ว่าพอกลับมารับงานแสดงละครเบื้องหน้าแล้วก็ปังสุดๆ แบบฉุดไม่อยู่เลยแหละค่ะสำหรับนักแสดงสาวชื่อดังของเมืองไทยอย่างแอนทองประสม เพราะนอกจากละครเรื่องล่าสุดอย่างเกมรักทรยศ จะกระแสตอบรับดีแล้ว ยังมีโอกาสได้ร่วมงานกับแบรนด์ดังระดับโลกด้วย ล่าสุดพี่แอนก็ได้บินลัดฟ้า มุ่งสู่มหานครนิวยอร์กเพื่อเข้าร่วมงาน New York Fashion Week ซีซั่นล่าสุด พร้อมเข้าร่วมชมโชว์จากแบรนด์ Ralph Lauren ในคอลเลกชันฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนปี 2024 ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 9 กันยายน เวลา 6 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ซึ่งโชว์ครั้งนี้ยังนับเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ที่แบรนด์ Ralph Lauren กลับมาจัดโชว์ที่นิวยอร์กแฟชั่นวีคอีกด้วย โดยลุคสนามบินของพี่แอนนั้นก็ดูสวยแพงสุดๆ เชื่อว่าวันที่เข้าร่วมชมโชว์จะต้องปังแน่นอน เอาเป็นว่าแฟนๆ ก็รอติดตามกันได้ เพราะพี่แอนเองก็มีฉายาว่าเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงเลยทีเดียว เชื่อว่างานนี้ไม่มีน้อยหน้าต่างชาติแน่นอน